ครับวันนี้เราก็อยู่ที่เซ็นทรัลโคราชกันนะครับ วันนี้เราจะไปซื้อของขวัญวันเกิดให้พี่ท็อปนารากรกันนะครับ ไอ้ว่าสิซื้อจริงในผู้ยิ่งไข่นี่ไหม ตัวเสือใน
ดีอยู่ เอาไปซื้อจิ้มก็บอก
<laughs> ของบอกเลย
อัพจะซื้อนาฬิกาให้ผมนะครับ
โอ้โห
เดือนละห้าสิบบาท
วิ วิ ยอง ยอง คือบอสเนี่ย ให้พี่ท็อปเนี่ย ได้อยู่ดิ เอาตัวไหนดีตัวไหนให้เล่าอ่ะ
ตัวนี้ก็ได้
<laughs> ตัวนี้บอก อย่าแกงอย่าแกงอ้ายอย่าแกงอ้าย มาหาเราสื่อของควรในอ้ายครับพี่น้อง เอารถไหมรถให้พี่สักคันไหม สภาพคนยังมานอนครับพี่น้อง กำลังหาเราซื้อ ไม่รู้จะเอาอะไรให้อ้ายดี เพราะว่า วันเกิดผมที่ผ่านมาเมื่อกี้ใกล้ๆกันอ้ายก็ให้ของขวัญนะครับ เราก็จะแกงคืนนะครับ กำลังหาร้านของขวัญครับ ไอ้คิดว่าอยู่ฝั่งนี้วะ อุ้ยบอแมนเขายางมาแล้วเมื่อกี้ ขึ้นไปเบื้องชั้นสาม กำลังหาร้านแต่เราไม่บอกนะครับว่าจะเป็นอะไรนะครับเป็นของขวัญที่เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ สภาพคนบ่ได้นอนนะพี่น้อง เมื่อคืนนี้ก็เล่น เล่นเสร็จแล้วก็เดินทางมาบ้านอ้ายต่อเลยครับ วันนี้เรามีปาร์ตี้กันนะครับตอนเย็น ที่บ้านพี่ท็อปครับเป็นอ่างานเลี้ยงมินิมินิ โต๊ะจีนเลี้ยงโต๊ะจีนนะครับ ถ้ามีดีมีบางอย่างเนาะ หาพ่อมานอนลานมาเนี่ยเอา นี่บ่สั้นหนึ่งบ่ พี่ท็อปนี่ให้โจทย์ยากมากเลย
พนักงานอยู่นี่บ่
ฮะ บอ อันนี้ของอันอันนั้นบริษัทสิ อืม ไปชั้นไหน เนอะ เราต้องหาถามพนักงาน ในนี้พอมีไหม เป็นอะไรนั้นเราไม่บอกนะครับ ยอง ไอ้ไดนาเมตนั่นแล้วแหละ เอาวันเกิดเม ก็วันเกิดด้วยนี่เอาเป็นที่ของเด็กหน่อย ของเด็กหน่อยเขายังเอาแบบผ้าอ้อมไหมสิเนาะวันเกิดไหม
เอาอันเด็กน้อยเนาะ
<laughs> ยังไปยังมันก็ส่งหิวเขาเท่าไหร่
จากว่า มันจะได้ขึ้นมากินก้อนเต
<laughs> ไปหาไปหากินข้าวซะเป็นยังเข้า ที่หาร้านยากแท้
เขาเขากินแล้วเขาจะสีนี้แห้งยางเนาะ
<laughs> หิวข้าวละ ไปหากินข้าวกันเท่า ไอ้เจมมันใส่วะ ไอ้เจมกับเจงเป้งเสียเลยวะ ไปเบิ่งสันหนึ่งก่อน สันหนึ่งเข้ามาได้ยัง เป็นของที่หายากมากเลยนะพี่ท็อปถ้าพี่ท็อปดูคลิปนี้อยู่ ผมอยากบอกว่าพวกผมพากันเดินจนขาลากเลยนะหาของขวัญให้พี่แบบ มันต้องเป็นของสำคัญเท่านั้นสำหรับคนสำคัญ ได้อะไร อันนี้อันนี้คือของขวัญเหรอ
น้องพลอย
<laughs> สรุปเป็นของเจ้าของ ไอคิดว่าช็อปมันต้องอยู่แถวๆนี้แหละหยอง ไอคิดว่ามันเป็นตามี่ เดี๋ยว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  เสียมขาดตียง
เอาอันนี้สองตัวครับ
ได้ไหน สองตัว ทำเป็นชุดเดียวหรือว่าแยก
ชุดเดียวเลย
ล่าสุดหิวเข่า มันมีแห้งยาง
นี่ขึ้นไปกินอีกเลย อีกก็อยากกินเนื้อแม่
เนี่ย ได้ ของที่ไปหาไอ้ยังไม่ได้ครับตอนนี้ขอแวะ
ได้แล้ว
กินข้าวได้แล้วตี
แต่ว่า แต่ว่าเขาเจ้าบ่อยู่ร้าน
อ๋อ อ๋ออ๋ออันที่เราไปนั่นเหรออุ้ยไม่บอกหรอกว่าเป็นอะไร เดี๋ยวเพราะว่าเราค่อยไปรอลุ้นเอานะครับ เดี๋ยวโทษเต็งๆอยู่วะสรุป
น่าจะไปแล้วมั้ง
สรุปกินอยู่สองคนที่เฮา เขาว่ามาน้ำต่ำเออสองคนอยากกินเอา ไป ขออนุญาตกินข้าวกันนะครับพี่น้องไม่พอกันมาแลกตัวจีนอีกเตะ โอเคของขวัญแล้วก็ได้แล้วนะครับโอเคครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ ซ้ำ
ไปเอาขึ้นมากินเลยวะ
<laughs> ฮะ เอายัง
มันแซ่บไปดีเลย
บ๊ายบายบ๊ายบาย อีปากคือกันครับเวลานอนเนี่ย คือพอครับเวลานอนเครื่องรถ <laughs> บูลลี่หรอ บ๊ายบายครับผม